เก็บเห็ดไคเขียวนำกันจ้าเพื่อนๆ หมู่นี่ตั้งหลายดอกเลยจ้า ดอกสวยๆ เลยจ้า ทางนี้จ้า นี่อีกสามดอก จะหมด ดอกหนึ่งจ้า เห็ดไคเขียวเด้อจ้าเนี่ย สวยงามเลยจ้า เห็ดขาวแป้งจ้า ขาวดินนะคะเนาะ ดอกงามๆ เลยจ้า เห็ดไผ่จ้าพี่น้อง เห็ดไผ่ เห็ดไผ่จ้า มาเอาเด้อ บ่เอามีไผดอก มีไผค่อยเอาเด้อนี่ นี่ ดอกงามๆ เลยจ้า หอมๆ